สบายดี สบายดียามค่ำพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีพี่น้อง มีเวลาช่วงค่ำก็มาช่วงค่ำแต่ละมื้อเนาะ ช่วงนี้ก็ยาก บ่ค่อยมีเวลา ไปไสก็ยาก สิเห็นเฉพาะบ่าวหมีมีเวลาเท่านั้น บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ แต่ว่าฝนบ่ตก ได้ยินเสียงเขียดฮ้องอยู่กลางทุ่ง หลายคู่หลายคนก็ดำนาพี่น้องจ๋า ยายรุ่น เดี๋ยวเฮิงไปได้สิดำ ยายรุ่น วันอาทิตย์ มื้อนี้วันหยัง คาน วันอาทิตย์ยายรุ่นสิดำนาแล้ว เพราะว่าเพิ่นกะตกกล้าก่อน 3-4 มื้อเนาะ บางคนเขาเจ้าก็แล้วก็มีเด้พี่น้อง เขาเจ้าแบบสูบน้ำตกกล้าก่อน แล้วก็จ้างดำก่อนก็แล้วก่อน
วันที่เจ้าคือสิดำไว้แท้ เพิ่นว่าถ้าว่าทำได้สิเจ้า
บอกเลยว่าตกกำลังหมู่
วันเสาร์ว่าสิโลกะไว้
เยื่องจะมื้อใดเนี่ย เขาไปหาเก็บก่อนที่ไทยนี่นะ
ก็รวยเมื่อไร บอกป้าเก้าไว้เด้อ
เอา เฮาสิดำมื้อใดซะ วันอาทิตย์คือกัน ยายรุ่นก็วันอาทิตย์ พ่อใหญ่เลินได้ซะ
เลินนำหลังหมู่
เอา คือจะว่าตกก่อนหมู่
ก่อนหมู่ก็กล้าเพิ่นมันบ่ยาว
กะแล้วนะเฮ้ย
กะสั่น
ปุ๋ยแล้วมันก็ใส่เมื่อกี้อีก
บ่ใส่ปุ๋ยครับ แต่ว่าปุ๋ยเฮาไล่ลงใส่แล้วเขียวอื้อขึ้นเลย
อ่ะ ผักกระเทศยังทำนี่เหรอ
สวัสดีพี่น้อง ใส่จีน่ายพี่น้อง กดจีน่าย
เอาไปหาเก็บเท่าก่อนขี้ไถนะ
เออ หม่องไถหุดนะ
มีอยู่ก่อนเถียง ไถคลองในเดินเถียงค่ะเด้คลองนะ
เออ
ไปงัดนะมีอยู่คู่ก้อนก็ง่ายใช้น้ำเต็มเบิด
มันขึ้นเลย
งัดขึ้นแต่ละก้อนนะน้องเมยแตกจวดจวด
พ่อบอกว่าคือ
ใส่ขี้
นี่บุญ
บัดละ
บีบ บีบนั่นนี่
น้ำเต็มไฮ่เต็มคันแล้วทีนี้มันไปลี่อยู่ในอัน
มันน่ะบ่ใส่ก็ได้ ยิกแต่ในคลอง
ก้อนไถหม่องอันพ่อน้องเมยไถแถวเดินนะ
ไถก็ได้ เลียนก้อนขึ้นน้องเมยไถคลองน้ำนะน้อยเดียวนั่นหางัด
ไปงัด งัดก้อนดินพี่น้องก็แตกโคบโคบ ยายรุ่นบ่ได้ไปเยื้องบ่ยายรุ่น
ทางก้นมันก็มีคือกันได้ชูทางก้นมันก็มี
ไปเยื้องก็ได้อีไร
วันไป ไปทั้งหมดเขาบ่ได้ไถนี่
ใช่
อันหน้าไอ้กี้เด้
เบิ่งยายรวยอย่าบัง แมงจีนายพี่น้องนี่ นี่
เออนะ
แมง เออ แมงจิ้งหรีดเนาะ บ้านเฮาเอิ้นแมงจีนายนี่ นี่ ใส่ขี้ปิดปีก
นั่นแหละมันหลาย
คำมันออก
ขั่วพี่น้องจ๋า แมง จิ้งหรีดนาเนาะ
รถมาน่ะ บ่ได้เป็ดเฮาน่ะเป็นตะแพงนั้นเรือช่องโตว่าน
โอ้ เบิดมื้อมื้อนี้นะ
มาแล้วนะกิน
มาให้เป็ด
เองย่างดอกมาเนาะ
เดี๋ยว
มื้อนี้น่ะบ่ปล่อย
มันว่ามันเผาไฟอันใส่ปากมันยัดปากมันคืนไม่แพงว่ะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดขาเป็ดเฮาอีกมื้อ
ใส่จิ้งหรีด
ยัดใส่ปากใส่หัวมันอีกเลย
มันบ่ละ มื้อน่ะคบลูกมันไว้ใกล้น่ะ แล้วมาคบแม่
ตายก็ตายทุกโตโตมันก็แล้ว
ขังไว้หมานั่น สละผูกไว้
หมามาแล้วพระเจ้าขยาเมื่อบ่เอิ้นเมื่อมันเลยเลาะ
หมายายมานะ
มามันยังมา บ่ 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 ตีเจ้าบ่มา มันก็มา
หมายายมามากัดเป็ดกัดไก่ตายซุมื้อ
มันคนเมือเฮือนมันสิเว้า
โอ้ย เป็ดเองผู้ดีแพงนะเฮ้ย ยังเหลือช่องโต
เหลือจักเป็ดไฟเป็ดยาแล้วมันคนเมือเฮือนมันถูก
ว่านนี่กินบ่เบิดนะช่องโตนะเฮ้ย ยังแต่อันนั้นมันยังแต่กด
ขังไว้สละผูกไว้
บ่ว่า บ่ว่าเมื่อเฮือนไปเห็นคาบเมื่ออีก
ใส่จิ้งหรีดนะจ๊ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวพ่อจะ
โตบ่
เฮาว่าเป็ดมาไปกิน มาไปกิน
โอ้ย ไก่น้อยนะลูกอีไล่นะเบิดเหลือแต่แม่บัดนี้นะ
แม่
คบลูกไว้ยังเหลือตัวเดียวแล้วมากลุ่มคบแม่บัดไปหัวมาค้อนผ้า
เดี๋ยวห้องตาย
บ่ละไปมาอีก
เดี๋ยวห้องตายปกติแงงผู้เจ้าปฏิให้ไหม
เอาเงินก็รับตีเอาเงินนี่
ตี
ได้
กูเนี่ยตีมันขาเป็ดเฮา
ใส่ขี้จิ้งหรีด ไปหางัดเอาแถวน่ะ
ม่วนๆ เนาะเมย
โอ้ย ไปเยี่ยงมันน่ะก็ค่อยก็ว่าหลายนะ หาขี้คร้านเก็บ
บ่หลาย
บ่จะบ่มาคือกัน
ไปบ่จ้อย
ขี้คร้านเก็บเขาว่ามื้อมันหลายนะกำ
ไปนะแม่ปะ
ไปบ่จ้อย
ไปบ่จ้อย
ยังได้
ยายรุ่นไปประจำ คุณยายไปใช้ยายรวย
ไปยังว่าลงไปทางหญ้าอีน้องชาปูนใต้ปูน
โอ้ย จนค่ำจนมืด
ถ้าเดี๋ยวนี้ได้ยังบ่มา
เว้นพลาดคันน้องฮอดไข่แล้วบ่
ไปตามแม่
แล้วบอก
กินรถแล้วไม่ใหญ่ไป
มื้อนี้อันตามก็แท้หน้าหลอดชอบอยู่
ขี่รถจักรนะ
สระใดสระกลางทง สระบัวนะ
เออ
เพิ่นสิพลาดมาคือหิน
มันเลิกเด้อ
ไป ไปอย่าพลาดลงน้ำ
ข้าวเลยเนี่ยลงไปนะ
ไปก็อำมาลาบ่
ผู้เดียวเล่า
ทุกอำมาลา
อำมาลาไปตอนไหน
ไป ไปเมื่อ
ขึ้นมาก่อนแล้วก็
เป็นยามหน้าแล้วเนี่ย
สิเริ่มดำนาวันอาทิตย์คือกันพี่น้องจ๋า น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ก้ายายรุ่นก็ยาวแล้วนี่ เพิ่นสิลกก้าวันเสาร์ ดำวันอาทิตย์เนาะ แม่น้องเหมยก็สิลกก้าวันเสาร์ ดำวันอาทิตย์ น้ำเต็มไฮ่เต็มคันพี่น้อง เห็นเขาเจ้าดำแล้วก็อยากดำ ฟ้าวอยากแล้ว บ่อึดน้ำเด้ คันแม่นดำช่วงนี้ก็คือแล้วเลย แล้วเบิดท่ง เพราะว่าบ่ได้อึดน้ำ หังกะไถหุดแล้วเมื่อวานนี่เนาะ ลงไปตามคุณยาย คุณยายอยู่สวนบัว สระบัว กลางทุ่งนา ลงไปหาอันถางหญ้า บรรยากาศยามค่ำพี่น้อง ได้ยินเสียงเขียดจะหน้าฮ้อง นี่ ส่ำนี่พอดีสอนฮวก สอนตามอันคลองกลางไถอะ กลางไฮ่นา แต่ว่ากบเขียดก็เริ่มอึดแล้วล่ะ เขาเจ้ากิน เขาเจ้าหาขาย ส่วนหนึ่งก็มันดับจากธรรมชาติ บางทีก็แห้งแล้งสิ ฮวกตาย แต่ว่าพ่อใหญ่เลินยังอันไถฮุดบ่ทันแล้วอยู่พุ้น ลุงเลิน เพิ่นเหมาไถพุ้น อันนั้นลุงเลิน เพิ่นคาแต่ไปเฮ็ดงานแต่ละมื้อเนาะ ไปทำงานรับเหมาต่อเติมแต่ละมื้อ เพิ่นเลยบ่มีเวลาไถ มื้อนี้เพิ่นเลยเหมาให้มันแล้ว แสดงว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้อง พู้นอยู่พุ้น อยู่กลางทุ่งเนาะ บรรยากาศทุ่งนา สำหรับคนที่มักอยู่กับธรรมชาติพี่น้องก็มีความสุขเนาะ ก็ความสุขแบบบ้านเฮาหั่นล่ะ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนา จับตาให้ดีๆ พี่น้อง หน้าแล้งก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง หน้าฝนก็สิเป็นอีก จากฝ่ามือเป็นหลังมือ หลังมือเป็นฝ่ามือพี่น้อง เดี๋ยวดำนาแล้วก็สิเขียวเต็มทุ่งบัดทีนี้เนาะ มันสิต่างจากหน้าแล้ง หน้าแล้งก็แห้งแล้ง บ่มีฮอดน้ำ หญ้าก็ตาย นี่ แถวบริเวณนี้มีน้ำเบิดสู่ไฮ่เนาะ นี่ ฝั่งนี้นายายลี นี่ พุ้น แต่ว่าฝั่งนี้นาบ่าวหมี ขึ้นพุ้น พุ้น ขึ้นไปฮอดเถียงพุ้น เสียงเขียดพี่น้อง น้ำไหลอยู่ ปลาก็ขึ้นเด้ทีนี้ น้ำมันไหลล้นไฮ่ล้นคัน ลงห้วยลงฮ่อง ปลาก็ขึ้นมาวางไข่ ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง เนาะ คันมันบ่แห้ง คันมันบ่แห้งบ่แล้งก่อนพี่น้อง มันขึ้นมาวางไข่ มันออกลูก ถ้าเกิดว่านะอันแดด น้ำแห้ง น้ำข้น ปลาก็ตาย ก็บ่มีปลาอีกเด้ ถ้าเกิดฝนดีต่อเนื่อง ปลาก็หลาย คือปีที่แล้วนี่ ปลาลงโต่งหลาย หลายคนก็เห็นอยู่ สะออนปลาทั้งปลาค่อปลาเข็งเนาะ ปลาธรรมชาติ แต่ว่าปีนี้ก็จักจั่งใดฝนก็มาช้าอยู่ ฝนหั้งก็สิมาเริ่มตก เดือนนี้ คันปีใดฝนตกแต่หัวปีอะ ปลาสิขึ้นมาหลาย นี่แถวผายด้านนอกนี่ ปลามันเริ่มขึ้นมาวางไข่แล้ว ปลาค่อเลี้ยงลูก มันบืนขึ้นมา คุณยายอยู่ในสายละเห็นบ่ โอ้ย ค่ำมืดยังบ่ได้ขึ้นบ้านเด้ยาย เขาแต่ฮั้วแต่สวนแต่ละมื้อเนาะ ลาวมักฮั้วมักสวนอีหลี ลกหญ้าตัดไม้ อันนี้ผายพี่น้อง ผาย มันสิเลิก อุ้ย อิหยังแมงดาบ่นี่ แมงดาก็ขึ้นมาวางไข่ออกลูกออกเต้า นี่แหละปลาค่อมันมาเลี้ยงลูก มื้อนั้นแม่น้องเหมย อันมื้อฝนตกน่ะ แม่น้องเหมยจับได้ โตเท่าแขนนี่พี่น้อง โตบักใหญ่ปลาค่อ แต่ว่าปล่อยให้มันวางไข่ ป๊าด บัวน้ำเต็มสระท่านผู้ชม เอาเหมยมาจับไปค่อยแหน่ เข้าบ่ได้ ว้าย งัวเข้าก็เลยปิดตายมาก่อน ประตูมันอยู่นี่แหละเนาะ น้ำเต็มสระพี่น้อง เอาสระฝั่งนี่นะบัวหลายสู่ปี บางทีนะมันสิแห้งช่วงเมนาเมษาเนาะ มันแห้งแล้วหัวบัวก็เอาขึ้นโคกเบิด มันหลายเกิน แต่ว่าอันสระฝั่งนี่นะบัวอยู่ แล้วก็ผักเกษตรก็หลายพร้อม เป็นป่าอยู่ปะ หัวปีน ยามแล้งนะงัวเข้า พุ้น เสียงคุณยายขวกๆ อยู่ ตะเว็นตกดินแล้วเด้พี่น้องจ๋า 6 โมงกว่าแล้ว อันนี้เป็นหญ้าคา หญ้าเนี่ยที่เขาเจ้าตัดไปไพหญ้าขายอ่ะ มุงหลังคาไพหญ้า แล้วว่าคันสระมันหก เพิ่นมาทำความสะอาดคันสระ จักลงมาแต่ตอนไหน ถามผู้ใดก็ว่าบ่เห็นบ่ฮู้ มาตัดมาซ่อมยังยาย
โอ้ย มันหกนี่
มันหกกับเรื่องของ
ห่วย
สะ
สะเล่นหน่อไม้กับทางล่างอยู่
หน่อไม้หลายบ่ อันนี้นะเป็นหน่อไม้ไร่เด้อพี่น้องจ๋า หน่อไม้ไร่
ไอ้เมยอย่าเอาเด้อ มันสิไล่
มันเลยบ่งกับโคกเอี้ยว เอี้ยวไปแหละ
เมื่อก่อนนะกอหน่อไม้นะหลายกว่านี้ เมื่อก่อนนะปลูกรอบๆสระเลย มีทั้งหน่อไม้ป่า หน่อไม้ไร่ หน่อไม้บง หน่อไม้สังไพร อันนี้มันเป็นหน่อไม้ไร่ มันมีหน่อแล้ว มันค่ำแล้วยายไปเมือ ลงมาแต่เหิงบ่ได้แต่เว้นพู้น
ทางผู้ฮอดสิ ทางโลกหญ้าก็
ทั้งโลกหญ้าทั้งทางก่อนหน่อไม้เพิ่นว่ามันหก ไม่ใส่หน่อไม้นะทำ เออ อยู่พู้นด้านลุ่ม
กับอยู่เทิงน่ะก็มีผัก
หน่อไม้หลายอยู่เด้พี่น้อง
นั่นนั่นนั่น
แต่ว่ายามนี้เราบ่ได้ซื้อดอกหน่อไม้หลาย
หน่อใหญ่อะ
พี่ พุ่น อุ้ย หน่อมันหลาย นี่ ท่านผู้ชม นี่
หน่อใหญ่สองอัน
นี่ หน่อมัน เห็นบ่
ปลูกทางหน้าก็สิเหนียวสูงไปแหละ
หลายหน่อไม้นะ นี่ หน่อไม้ อันนี้ก็หน่อไม้นี่ หน่อไม้ พุ่น หน่อหลาย พุ่น อยู่กลางกอ
งัวมาอยู่แถวนี้ เอาไว้ บ่ งัวเฮามาอยู่บ่
บ่
เอาไล่ลงมาเด้อ
เมื่อก่อนนะกอหน่อไม้น่ะหลาย แล้วมันกอใหญ่ ฮู้บ่ จนย่างบ่สามารถย่างได้ คันสะ บ่าวหมีจ้างรถแมคโครมาขุดออกเนาะ กอหน่อไม้มันกอใหญ่ มันกอหน่อไม้ป่าแล้วมันหนามทีนี้ มันไปยาก จ้างแมคโครขุดออกตั้งหลายกอ มันตัดบ่ไหว แต่อันกอหน่อไม้ประเภทพวกนี้มันสิบ่มีหนามเด้ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้บง หน่อไม้สังไพร มันสิบ่มีหนาม
บ่มีหนามเด้
เพราะฉะนั้นก็โอเคกว่าหน่อไม้ป่าอยู่ อันนี้มีแต่กอหน่อไม้พี่น้อง หลายคู่หลายคนบอกว่าอยากให้ปลูกกอหน่อไม้หลายๆ บ่ได้อึดหน่อไม้พี่น้อง ถ้าหน้าฝนนี่บ่ได้อึดหน่อไม้กินเนาะ มีเบิดทุกหน่อไม้ ไปดึงแล้วไว้อยู่
เขาย่านรถตกลงไปน้ำมันจับมา
เรื่องข้าวสวนนี่บ่ต้องห่วง ต้องไว้ใจคุณยาย ที่กอหน่อไม้บ่แม่นว่ามันเกิดเองนี่พี่น้อง ปลูก อันนั้นหน่อไม้สังไพรนั่นกอสูงๆ นะ แต่ว่าลำมันก็ใช้ประโยชน์หลายอย่างอยู่ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังเนาะ บ่ได้ว่าแต่กินหน่ออย่างเดียว มันเป็นพุ่มแล้วมันหก เพิ่นว่าเพิ่นเลยซ่อมขึ้น ซ่อมขึ้นเนาะ เบิ่งในมีแต่กอหน่อไม้ เมื่อก่อนเนี่ยหกกว่านี้อีก อันนี้ก็หน่อไม้ไร่แล้วว่าแม่ ไร่หรือบงนี่นะ บงบ่ หน่อไม้ไร่กอเดียว อันนี้เป็นบง แต่ว่าหน่อหลายเด้อพี่น้อง แต่มันอยู่ข้างในพุ้นนี่ มีแต่กอหน่อไม้ เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มหกเนาะ สงสัยบ่าวหมีสิได้จ้างแมคโครมาขุดออกอีกอยู่ นี่ อันนี้จะเป็นหน่อไม้สังไพร อันนี้เป็นหน่อไม้ป่าเด้ เมื่อก่อนน่ะเอาไฟจูดแล้ว แล้วนี้มันเริ่มโป่งใหม่ก็เริ่มกอใหญ่อีกแล้ว นี่หน่อไม้บง มันออกหน่อไปแล้วพี่น้อง หน่อมันน่ะหลายโพดนี่ อันนี้คือหน่อหน่อไม้นะ หน่อหน่อไม้บง พุ้นหน่อมันข้างในพุ้นกักซาก เห็นบ่พี่น้อง หลายๆ หน่อหลาย หน่อไม้ป่า ถ้าอยากหน่อไม้ก็ย่างลงมาหาขุดเอา บ่ได้อึดหน่อไม้เนาะ อันนี้ต้นคามคุณยายเด้อนี่ ลาวหว่านไว้แต่ปีก่อนๆ พุ้น คาม พี่น้องจำได้บ่บรรยากาศเก่าๆ หม่องใส่โต่ง หลังจากที่ดำนาแล้วเนาะ ช่วงเดือน 8 เดือน 9 แล้วปลาเริ่มลง นี่ ก็มาใส่โต่งอยู่นั่นนี่เนาะ โต่งดักปลา ปลาก็สิลงอันนี้แหละ แถวนามันไหลลงนี่ อันนี้ก็สิเป็นกอหน่อไม้บงหวาน เป็นพันธุ์ใหญ่ แต่ว่าอันนั้นเป็นพันธุ์น้อยเนาะ หน่อหลายคือกัน แต่เวลาเจ้าของบ่อยู่เขาเจ้าก็มาลักสับเอา ปลูกเบิดซุอย่าง มีเบิดซุอย่างพี่น้อง บักสีดาก็มีนี่ มันเกิดเองธรรมชาติ อันนี้บ่ได้ปลูก เมื่อก่อนนะปลูกหลายอยู่ ต้นมะกอก ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวพุ้น แต่บ่ออกลูก นี่หญ้า ลุงเลินลาวมาเกี่ยวเอา หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็มาเกี่ยวหญ้า ไปไพหญ้า อันนี้สระอยู่กลางท่งพี่น้อง บ้านบ่าวหมีทำอยู่สามสระเนาะ สระอยู่เถียงฝั่งนั่น สระอยู่กลางท่ง แล้วก็สระอยู่เถียงฝั่งนี้ นี่ ต้นมะกอกมันเกิดเองนะ บ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องนี่ มะกอก แต่ว่าใบมันกินกับลาบกับก้อยก็แซ่บเนาะ มันออกเปรี้ยวๆ หอมๆ อันนี้นะบัวหลายโพดโพดพุ้น บัว แต่ว่าพยายามกำจัดมันบ่ให้มันหลายเนาะ พอน้ำแห้งแล้วก็เอาหัวมันขึ้น หัวบัว สั่นละ เวลาสิกินปลาละยาก ฮก ฮกทั้งหญ้า หญ้า แต่ว่าหญ้าก็มีประโยชน์เนาะ กอหน่อไม้ เบิ่งแหน่ คุณยายเข้าสวนมื้อนี้ก็แปนโล่ง ปกตินี่สิย่างยาก อันนี้สิเป็นมันต้น เพิ่นก็ตัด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 ออก อุ้ย กบ ถ้าหน้าฝนแล้วบ่ได้อึดหน่อไม้กิน ถ้ายามแล้งแล้วเฮาบ่ได้หดมันก็บ่ออกพี่น้อง มันออกเฉพาะหน้าฝนเนาะ เพิ่นซ่อม ซ่อมบ่ให้มันเปื่อยลง บ่ให้มันฮก ไป ไปยาย เมือค่ำแล้ว ตะเว็นตกดินแล้ว ไป จนค่ำจนมืด มาผู้เดียว ฮู้บ่ เป็นห่วงย่านเพิ่นตกสระเนาะ เพิ่นเคยตกสระเทื่อหนึ่ง ตกสระลงไปแล้วขึ้นบ่ได้ แต่ว่าแท้จริงนะขาเพิ่นบ่ค่อยดีนะพี่น้อง ถ้าว่าหลกหญ้าเข้าสวนนี่เพิ่นเฮ็ดได้ แต่ว่าถ้าสิขึ้นบันไดสูงๆแน่บ่ได้ มันเกาะส่งแล้วนะเมย ไปไปไป ค่ำมืด โอ้ย เห็นแล้วสิมาตัดอยู่นี่ล่ะ เราเห็นหญ้าบ่ได้ เห็นมันหกบ่ได้ พี่น้องจ๋า ได้มาเฮานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง
สบาย
สบายดี มาตามคุณยายกลับบ้าน
ฉันจะคันเมือหรือบ่แม่
โอ้ย พอดีละมืด ถามผู้ใดก็ว่า อยู่สวนนั่นสวนนี่
เช้ามาไปเกี่ยวหญ้า ไปเกี่ยวหญ้าตะกร้า
ทำมาถือฝา